มาค่ะ มากิน มาทำอาหารด้วยกันนะคะทุกคน นี่ก็คือเป็นเครื่องนะคะที่จะใส่กับข้าวจี่เนาะ จะทำข้าวจี่ ข้าวจี่ยัดไส้นะ จะไม่พูดว่าข้าวจี่ปาเต้นะคะ เพราะว่าเราไม่มีปาเต้นะคะ เรามีแค่ฮันนี่ซอยนะคะ ฮันนี่ซอย ซอย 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 แล้วก็ข้าวจี่นะคะ เดี๋ยวมาทำกัน มา ผ่าแล้วนะคะทุกคน มาก็ใส่นะคะ นี่ ฮอยซินซอสนะคะ แล้วก็จะเอาลงไปแบบนี้เลยเนาะ เอาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ทีนี้ก็จะเอาหัวหอมลงนะคะทุกคน นี่ เอาหัวหอมลง นี่นะคะ เป็นอาหารที่แบบง่ายมากค่ะ ครอบครัวหวึ่งไม่กินอะไรแบบว่าทำยุ่งยากเนาะ ง่ายมากนะคะทุกคน เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ ก็จะกินประมาณแบบนี้นะคะทุกคน นี่ แล้วก็นี่หอมชีใช่ไหม ก็เอาลงไป ใส่หอมเยอะๆนะคะ นี่ชอบหอมเนาะ ชอบหอมมากนะคะทุกคน แล้วก็แครอทลงไปอีกนิดนะคะ นี่ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้เลยเด้อ แบบนี้เด้อ ผักหญ้าคาคิง ผักหญ้าใส่หมดเลยเนาะ มาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่ตัวเสริมนะคะทุกคน เป็นตัวเสริมเนาะ เดี๋ยวจะ ไก่นะคะทุกคน นี่ไก่เนาะ แล้วก็เขาจะใส่แบบฮันนี่ซอย ก็จะเป็นน้ำซีอิ๊วที่แบบออกแบบหวานๆเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ก็จะเอาลงใส่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปเอาส้อมก่อน มาแล้ว มาแล้ว มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อนี่ อากาศร้อนๆ ส่วนมากหวึ่งก็จะกินแค่ผักนะคะทุกคน ผักสลัดอะไรประมาณนี้ไป ไม่ได้ ถามว่าทำอาหารบ้านเรากินไหม ถ้าไม่จริงๆ จังๆ ถ้าไม่พิเศษจริงๆ เนี่ย ไม่ค่อยได้กินอาหารบ้านเราหรอกนะคะทุกคน คือหวึ่งเนี่ยซื้อมะเขือมานะ มะเขือแล้วก็มะขุ่งมา สิเอามาให้เบิ่ง นี่ มะเขือนะคะ ไปซื้ออยู่ร้านไทยนะคะทุกคน เห็นไหม มะเขือนะคะ กิโลหนึ่งเท่าไหร่ 10 กว่าเหรียญเนาะ นี่ไง นะคะทุกคน คือเยอะ ยังบ่ได้เฮ็ดหยังกินเลย นี่ได้ 2 อาทิตย์แล้วนะ คือมันบ่ค่อยมีเวลาเนาะ มันเลิกงานก็แบบ ถามว่ามีเวลาบ่ เวลาเฮ็ดกินน่ะอยากเฮ็ดกินกิน เพราะว่าถ้ากินอาหารบ้านเฮานะ ถ้ามันเผ็ดนะ ท้องวึงมันจะเสียเนาะ มันมีหมากเผ็ดมันจะเสีย ทีนี้เราไปทำงานน่ะ เราจะเข้าห้องน้ำตลอดไม่ได้นะคะ ทำงานที่นี่เนาะ นี่นะคะ คือมะคุ่งก็ซื้อมาเลยเนาะ โลหนึ่งเท่าไหร่ 10 กว่าเหรียญนี่แหละ ประมาณนี้นะ ก็ซื้อมา มะเขือ คืออยากกินเมี่ยงมะเขือ <laughs> แต่ยังบ่ทันได้มีเวลาสิได้กินอยู่แหม โอ้ย เนาะ มากินข้าวกันเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ แซ่บเด้อ ออกแบบหวานๆ ออกไปกินข้าวข้างนอกกันเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ถ้าบ้านเรานี่ไม่ได้เรียกว่าข้าวนะคะ แต่อยู่ต่างประเทศเนาะ อาหารที่เรากินคือพิซซ่าอะไรก็เป็นอาหารของเรานะคะ เดี๋ยววึงไปเอาจานแล้วเราออกไปทานข้าวข้างนอกกันนะคะทุกคน วันนี้คือข้างนอกสวยงามมาก ออกมาข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายค่ะ เอาอาหารไว้ก่อนเนาะ เอาอาหารปรุงไว้ก่อน <laughs> ปรุงอาหารไว้ก่อนนะคะ คือจะให้ดูนะคะทุกคน ข้างหน้าของหวึงนี่นะ คือมันสวยงามมากนะ เดี๋ยวจะให้ดูเด้อ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า เห็นไหมทุกคน ความสวยงามนะคะ ความสวยงามตอนพระจันทร์ <laughs> พระจันทร์สิขึ้นนะคะ ตะเวนตกดินนะคะทุกคน คือมันสวยงามมากเนาะ นี่หวึงก็นั่งทานข้าวแล้วก็มองดู มองดูไปด้วยเนาะ คือมันสวยงามมากนะคะทุกคน มาทานข้าวกันนะคะ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้เด้อ นี่ ได้ข้าวจี่นะคะทุกคน มุมนี้นะคะ คือมุมมองดูด้านหน้าแล้วก็กินข้าวไปด้วย มุมเดิมนะคะทุกคนทานข้าวอยู่มุมเดิม แต่ ท้องฟ้าไม่เหมือนเดิมนะคะ <laughs> ไปดูท้องฟ้ากันไหม อย่าดูหวึงกินข้าวเลยเนาะไปดูท้องฟ้าสวยๆกันนะคะทุกคน สวยมากนะคะทุกคน ตัวจริงคือแบบจะออกแดงๆนะสีแดงๆ ขอบคุณมากนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมหวึ่ง BK Channel นะคะ ขอบคุณมากนะคะ